กันที่ข่าวแรกกับการปล่อยปลาถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระบรมราชินีค่ะ โดยทางประมงเชียงใหม่ได้มีการจัดพิธีปล่อยปลาตะเพียนขาว 200,000 ตัว ลงสู่แม่น้ำปิงในพื้นที่อำเภอจอมทอง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่บริเวณแม่น้ำปิงหน้าวัดท่าวัดศพสอยหมู่ที่ 3 ตำบลแม่สอย อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ นายชัชวาลปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน 200,000 ตัวลงสู่แม่น้ำปิง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 เพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและเพิ่มผลผลิตพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ โดยมีนายอัมพรศักดิ์เศรษฐ์ประมงจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชนเข้าร่วมพิธี
โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวคำถวายพระราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นได้นำข้าราชการและผู้เข้าร่วมพิธีร่วมปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน 200,000 ตัว โดยแบ่งเป็นการปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำปิงที่บริเวณท่าน้ำหน้าวัดศพสอยจำนวน 150,000 ตัว และได้มอบพันธุ์ปลาให้กับผู้แทนเกษตรกร และผู้นำชุมชนนำไปปล่อยยังอ่างเก็บน้ำและแหล่งเก็บน้ำต่างๆ ในพื้นที่อีกจำนวน 50,000 ตัวค่ะ